ดีครับ,สว,ส,รบสวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนพร้อมด้วยแบรนด์แอมบาเดอร์หญิงทิติการครับมาติดตามผลการทำงานของ3เกร e ลอเวอร์แพนสูตรนวัตกรรมใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไตรโซนสูตรออ o ิโกแซคคาไ e ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ และสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรษวันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่หนึ่งครับตำบลเขาสมิงอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดสวนมังคุดแห่งนี้ครับมีอายุ30 60ปีจำนวน270วต้นเจ้าของสวนนั้นนะครับกรเกษียณอายุราชการมาแล้วมาดูแลสวนซึ่งได้รับมรดกตกทอดมา ก่อนหน้านั้นญาติพี่น้องได้ดูแลมาไว้นะครับท่านมาเห็นปุ๊บโอ้โหสวนของเราใบโสมต้นโสมน้องบอกว่าให้ตัดทิ้งซะเถอะท่านบอกไม่ได้ตัดใจมาใช้เวอร์แพนครับเป็นระยะเวลาถึง5ปีมาแล้วขนาดนี้ครับใช้ทั้งสูตรดั้งเดิมสูตรใหม่วันนี้ใช้สูตรใหม่ใช้ไรขึ้นท่านบอกว่าผลผลิต8 0 0แสนเห็นเห็นที่สําคัญท่านบอกว่าผลผลิตเนี่ยมีถึง3-4รุ่นด้วยกันแต่ละรุ่นละรุ่นก็สมบูรณ์คนมาเห็นก็อยากจะได้ ที่สาคัญอีกครับเพราะผลมันสวยนะครับไม่มีขี้กากหูของมันครับสีเขียวเข้มเต็มที่เต็มใจกับผลิตภัณฑ์3เกลือเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและแบรนด์แอมบ์สเดอร์ของเราครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวคตอนอื่นเจ้าของสวนใช่แนะนําตัวสันนิดนครับครับผมชื่อสมเด็จหัตถแพทย์ครับชื่อเด่นชิตติดครับแบรนด์แอมบ์สเดอร์ครับ วัสดีอีกครั้งนะคะหญิงทิติการค่ะในานามของแบรนด์แอ mbassador ของบริษัท r World Class Innovation นะคะอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะที่มิสเตอร์เกษตรได้บอกไปว่าสวนแห่งนี้เนี่ยก่อนหน้านี้มีความสมจริงๆแล้วเนี่ยหญิงได้มองบริเวณรอบๆแน้นะคะมองไม่เห็นความสมเลยค่ะ<า>ไม่เห็นเลยจริงๆเพราะอะไรครับเพราะอะไรนะคะเดี๋ยวให้ท่านเจ้าของสวนได้เล่าให้เราฟังค่ะโอ้โหครับพิติ๊ดครับผมขออนุญาตในฐานหน้าที่พิ๊ดเนี่ยครับกรเกษียณอายุราชการนี่กเกษียณเมื่อปีไหนครับ ปีหครับแล้วเข้ามาดูแลส่วนนี้อย่างไรครับก็เข้ามาซับต่อจากน้องชายน้องชายก็เคยดูแลมาตลอดตอนนั้นพี่ก็มาทำเองก็เลยมาทําสวนพุชุดเองก็เริ่มต้นด้วยการ ใช้ปิตภัณฑ์ของมันแพ้นใช้มัรุงรักษาต้นพี่ีครับเรามีความรู้ด้านการดูแลมังคุดมาก่อนไหมครับไม่ไม่เคยมีเลยไม่เคยทําเลยอ๋อสมัยคุณพ่อคุณแม่ปลูกเอาไว้ใช่ไหมครับรับปลูกเอาไว้พี่ก็ไม่เคยเข้ามาทูงอะไรทั้งสิ้นทำงานราชการทำราชการอืเขาไปเรียนปุ๊บก็ไปทํางานเลยให้คุณพ่อคุณแม่ท่านดูแลแล้วก็น้องชายดูแลมาตอนที่เรามานะครับมังคุดของเรามีลักษณะกายภาพอย่างไรที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าโดยรวมนะครับก็โอเคส่วนใหญ่ก็ดีเถอมีบางต้นนะับต้นมันจะโสมใบเล็กแคแกน ไม่ดีอ่ะมันดูไม่แข็งแรงดูตอบบางอย่างเงี้ยนะฮะก่อนน้องชายก็นแนะนำบอกว่า ตัดทิ้งไปเลยแล้วปลูกใหม่พี่บอกไม่ตัดจะลองใช้เบนร์แนดูเขาบอกว่าลองฉีดบำรุงต้นเปล่งดอกเติมมันจะดีขึ้นก็เราลองใช้มาต่อเโดยการฉีดของพี่นะพี่จะฉีดเบอร์แอนนี่ครับพี่ปต้นลำต้นจนโชคนะฮะแล้วกิ่งก้านทั่วทั้งต้นเลยนะแล้วก็ฉีดลงดินพื้นดินรอบโดยรอบผลต้นนะฮะฉีดอย่างนี้มาอย่างต่อเนื่องนะฮะสิ่งที่เราเห็นหลังจากเราต่อเนื่องมาด้วยเนี่ยกลับเมื่อก่อนเนี่ยที่น้องชายบอกให้ใช้เนี่ยใช้อะไรบ้างครับตอนนั้นที่โอ้โหเมื่อก่อนใช้ย ช้ยาบังคุดทิ้ง4ี่ห้าตัวโอ้โหใช้ยาหลายตัวมากมันรู้สึกตอบสนปวดหัวเวลาเอามาให้คนงานฉี่คยนยานบอกว่าโอ้ผสมระบากแลก้มันมันหลายตัวมากเกินไปปีก็อใช้ไปปีแรกนะฮะก็โอเคก็ได้ผลผลิตก็โอเคนะแต่ต้นทุนมันเยอะเหลือเกินม,มันสูงมาก นะเนนะเรา <นะ S 2> เปลี่ยนใจก็ดีมีคนมาแนะนำเนี่ย<ช>เวอร์แพนนะฮะ,ะ,ฮะก็ลองมาลองใช้ดูโอเคประสบผลผลิตนะ,ะดูดีขึ้นต้นที่เป็นแค่แกนตอนนี้มันดูดีฮะใบเขียวคือต้นแข็งแรงสมบูรณ์ถึงเวลาก็ออกดอกออกผลให้เราเต็มที่นะครับถ้าตัดทิ้งไปนี่กว่า,วาจะปลูกมาได้ในนี้ต้นทุกอย่างฟื้นหมดเลยฮะทุกต้นเลยที่ว่าตมโสมนะฮะและต้นที่ดีๆอยู่แล้วยิ่งดีหลักก็ไปอีกีครับใบนิดหนาบันเบาเลยครับต้นใบดกมากแล้วก็ผลผลิตดีเวลาถึงเวลาต้นสมบูรณ์แข็งแรงดีนะถึงเวลาจะออกดอก มันก็ออกเองพี่จะเริ่มฉีดเวอร์แพนนี่มาตลอดนะฮะเป็นเดือนละสองครั้ง15วันครั้ง15วันครั้งฉีดมันตั้งเริ่มจากกันเดือนกันยากันยาเริ่มฉีดเลยฉีดครั้งแรกครั้งแรกพอจะถึงต้นที่ว่าเขาบอกว่าต้องมียาเปิดตาดอกนะกไได้ยินใช่ไหมต้องเปิดตาดอกทุเบียนเปิดตาดอกของเราไม่เคยไม่มีคนใช้เวอร์แพทเปิดตาดอกมันก็ออกดอกเองนะสองสองนี้เท่านั้นนะฮะนะฮะหมายว่าทุกอย่างครบถ้วนอยู่ในสองสองนี้ครบถ้วนอยู่ในสองสองนี้ไม่ต้องมีตัวอื่นอีกเลย ไม่ต้องมีบอกว่าแคนเซียบโบลอนอะไรไม่ต้องพันจนเย็นเต็มนี้อันญานี้มันจะมีธาตุอาหาร13ทาธาตุอาหารก็คือวะนะครับค,ครบถ้วนไม่ต้องไปเอาอย่างมืนมาใส่นะฮะตอนนี้บางคนเราก็จะโอเคมากถ้าฉีดอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ฉีด นานๆฉีทีฉีดอย่างต่อเนนื่องเป็นระยะยะตัก15วันครั้ง15ครั้งก็เดือนเว้นไปเดือนละครั้งมากแต่พอถึงเวลาจะมีผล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 ิตออกดอกนี่นะครับก็ฉีดบ่อยขึ้นเป็น10วันครั้ง10วันครั้งพอออกดอกปั๊บเนี่ยก็ฉีดเป็นอย่างต่อเนนื่องจนถึงตอนนี้อยากเก็บผลผลิตแล้วผลผิวนี่สวยมากผิวมันหูก็เขียวนะฮะฉีดเบือนแพ้นมาตลอดเมื่อวานเพิ่งฉีดไปเนี่ย แล้วอย่างที่พิ่ติ๊นะคะได้บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยใช้เวลาเราจะฉีดทีนึงเนี่ยใช้ถึง5ตัวใช่ใชแล้วตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนมาใช้แค่2ซอ,อ,อ,องตรงนี้สองซองตรงนี้อยากจะถามว่าลดต้นทุนเนี่ยถ้าเ<อ>ทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะได้เยอะไหมคะลด<อ>ไปเยอะครึ่งนึงเลยนะครึ่งหนึ่งเลยครึ่งหนึ่งเลยนะธรรมดาจริงนะครับถามไปแล้วก็ภูมิใจไปกับผู้หูมหัศจรรย์นะครับสามเกลเวอร์แพสูตรใหม่จริงๆที่เป็นผลผลิตของปี68ถูกไหมครับจะเก็บเสร็จสิ้นเดือนไหนครับ คิดว่าน่าจะเดินกรกฎานาะปีนี้ปี68ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่กลางเดือนเมษาเมษาเห็นทั้งหมดเด่ยพิธีบอกว่ามันออกมาหลายรุ่นมากอ่าี่แปลกตรงไหนครับที่ความว่าแปลกว่าหลายรุ่นกับคนอื่นเขาแปลกจากเราไหมไม่แปลกครับเหมือนเหมือนกันทุกสวนแต่ของพี่โชคดีไม่รู้นะใช้เวอร์แพนหรือเปล่ามันออกรุ่นแรกมาเยอะพอสมควรอาจจะครึ่งหนึ่งของสวนเลยรก็ได้มีรุ่นแรกนะฮะมีทุกต้นนะฮะแล้วผอวสวยลูกใหญ่พิธีครับกรณีที่มันออกรุ่นแรกเนี่ย ชาวสวนดีใจเนื่องด้วยเหตุใดครับอ๋อมันได้ราคาพูดด้วยเสียงพร้อมกันเลยนะครับได้ไดราคา,า,คามากเลยถ้าตอนนี้ถ้าเรามีนะักกิโลก็250ร้อ้าสิบ ตอนเปิดตอนเปิดทั้งแรกนะฮะสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบเนี่ยตอนนี้ผมก็เก็บไปขายไปบางส่วนก็ได้คนเดียวสองร้อยสิบบาทอะไรเงี้ยสองร้อยอะไรอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่ามังคุดรุ่นแรกก็จะได้ราคาแบบนี้แล้วหนูอยากจะทราบว่าถ้าแบบเป็นช่วงเวลาปกติของการขายอะคะจะอยู่ที่กิโลเท่าไหร่อ๋อมันก็ลงเรื่อยๆเนาะลงเรื่อยๆลงไปเรื่อยเหลือสองร้อยร้อยร้อยแปดสิบร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบแปดสิบสามสิบถ้าล่าสุดก็อาจจะเหลือสามสิบบาท สามสิบาทยี่สิบบาทเนรุ่นรุ่นสุดท้ายนี่นะรุ่นเดือนกรกฎาเนี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนของพิติดเนี่ยที่มีรุ่นแรกได้ราคาดีเพราะมันได้เปรียบได้เปรียบตรงนี้เพราะว่าเราเรามีรุ่นแรกเราถึงขายได้ราคาครับก็หมายความว่าสิ่งที่ชาวสวนต้องการก็คือออกก่อนออกก่อนได้ก่อนได้ก่อนรวยก่อนรวยก่อนถูกไหมครับใช่ครับแล้วก็ที่สําคัญก็คือมีความภูมิใจว่าต้นทุนของเขาลดไปถึง50ใช่50%อันนี้ก็ถือว่าเป็น ความพิเศษถูกไหมครับนี่เป็นส่วนสําคัญในการลดต้นทุนอีกเหมือนกันนะครับเพราะค่าแรงก็ถือว่าเป็นต้นทุนสําคัญถูกไหมครับถ้าเราฉีดซ้ําชั้นซ้ําอีกซ้ําแล้วซ้ําอีกนะครับโดยที่อาหารส่วนหนึ่งนะครับยาฆ่าแมลงส่วนหนึ่งแยกกันมันก็จะเสียค่าแรงงานเยอะแล้วก็แล้วในในเบือ์นแพนนี่ก็มียาเคลือบใบด้วยนะมันจะเคลือบใบเคลือบผลด้วยมันก็ไม่ต้องใส่ยาเคลือบใบไม่ต้องมียาไม่ต้องมียาเคลือบใบอีกตัวคุ้มมากคุ้มมากโอ้ดี นอกจากว่ากเกษียณอายุราชจัดการอย่างมีความสุขแล้วยังศึกษาผลิตภัณฑ์อย่างลึกซึ้งด้วยแล้วก็ถือว่าลงมือทําได้อย่างเข้มข้นเข้มแข็งนะครับท้ายที่สุดเนี่ยอยากจะบอกอะไรเกษตรกร,กรที่เขาปลูกมังคุดแล้วเขารู้สึกว่าตัดทิ้งดีกว่าไปปลูกอย่างอื่นบางทีก็มองว่ามันยุ่งยากวุ่นวายกับการใช้สารเคมีหลายตัวเหลือเกินนะครับกับอาหารพืชที่เรียกกันว่าสามเกลือเวอร์แพนเนี่ยครับ พี่ติ๊ดจ,จ,จะจะทำอย่างไรครับก็อยากจะแนะนําเลยนะครับว่าลองเลยฮะลองใช้ผู้มาสัจจันร์นะครับสำหรับฉีดมังคุดนะฮะทุกระยะเลยจะ,ะ,ะระยะถึงอย่างตอนนียไปเดืเลยนะฮะโอเคต้องจะสมบูรณ์แข็งแรงนะฮะถึงเวลาออกดอกก็จะออกแรงถึงเวลาเก,ก,ก็บพิถันลูกโตแล้วก็จะเผยผิวที่มันปิวจะสวยลูกใหญ่ๆนะครับโอ้โหนั่นก็คือส่วนกําลังใจนักการเกษตรที่รักมังคุดแล้วก็ไม่ยอมทอดทิ้งเพราะยังมีราคาถ้าท่านสามารถทําออกได้ก่อนรุ่นแรก ก็เรียกได้ว่า250อย่างต่ำๆที่สำคัญท่านก็จะมีความสุขนะครับกับต้นพืชพันธุ์ที่มีอายุต้นไม้ครับไม่มีอายุจนกว่าเขากินอาหารครบเขาก็โตขึ้นไปเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆวันนี้พี่ติดก ok ็ได้ให้ทั s <S ้งความสุขในหัวใจของเกษตรกรไทยนะครับที่เรียกว่าช่วยเหลือเพื่อนพ้องพี่น้องในการเกษตรอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับหลังจากเกษียณมายังทําหน้าที่นั้นอยู่ในฐานะน้องหญิงทีติดการแบรนดมเดอร์ครับเรามี3ามแกลเวอแพนสูตรนวัตกรรมใหม่ ซึ่งก็มาช่วยพี่น้องเกษตรกรเหมือนกันน้องหญิงมองเรื่องนี้อย่างไรครับมองเรื่องนี้นะคะในความมั่นใจของผลิตภัณฑ์นะคะหญิงเนี่ยมีให้เกินร้อยอยู่แล้ว และยิ่งได้มาเจอกับเกษตรกรตัวจริงที่ใช้จริงนะคะอย่างต่อเนื่องและสม่ําเสมอด้วยอย่างเช่นพี่ติ๊ดนะคะกับสวนมังคุดนะคะเราก็เห็นได้ว่าจากส่วนที่เคยโทมต้นที่เคยจะตัดทิ้งนะคะวันนี้ค่ะกลับฟื้นคืนมาได้และวันนี้นะคะแต่เกือบล้านนะคะกับการนําผลผลิตที่จะไปจําหน่ายภายในปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะใครที่กําลังท้อแท้หมดหวังสิ้นหวังนะคะลองหันกลับมามองหรือว่าปรึกษากับ คนที่รอบรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บวรแพนของเราก็ได้รับรองว่าความมั่นใจนะคะแล้วก็ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะเพิ่มกําไรวันนั้นค่ะมันจะกลับมาที่เราค่ะครับโอ้โหเรามีที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นะครับจะเดินทางไปหาท่านทุกท่านที่โทรไปหาที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์3เกลือบแพนสูตรนวัตรกรรมใหม่หัวใจของนักการเกษตรกะพองฟูครับกับความสุขที่ได้รับกับความยั่งยืนนั้นด้วยวันนี้แม่ต้องกราบขอบพระคุณหัวใจของนักการเกษตรตัวอย่าง ต้นแบบของผู้ที่ปลูกมังคุดหลังวัยเกษียณแล้วใช้อย่างมีจริงจังอย่างมีพลังและสร้างสรรค์ด้วยความรู้สึกที่อยากจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรทั่วไปวันนี้เราทั้ง3ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าครับกลับมาพบกันกับความยั่งยืนทางการเกษตรกับ3ามเกลี p วแพนสูตรนวัตกรรมใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ